สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Channel Jennie Bambu นะคะ
Jennie Bambu.
คลิปนี้นะคะแน่นอนนะคะ เราพามาหาอะไรกินนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่ๆนะคะ เพราะว่าเป็นร้านส้มตำนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าร้านนี้เปิดมานานแล้วแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าเป็นร้านที่ไหน ร้านที่เราจะไปนะคะ มีชื่อว่าส้มตำชบาค่ะ ตาม Google Map มาเลยเนาะเราก็กดตาม Google Map นะคะ เข้ามาก็จะมีบรรยากาศเหมือนธรรมชาตินะคะร่มรื่นมากๆนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บ โอ้โห บรรยากาศร้านดีมากนะคะ อยากจะบอกว่าเป็น feel ไทยประยุกต์นะคะ เราชอบกำแพงตรงนี้มากเห็นปะเหมือนโบราณอะเหมือนอียิปต์อะไรตรงนี้เนาะ เราสั่งเป็นเขียวโซดามะนาวนะคะ เราชอบมากๆนะคะ แล้วก็เมนูที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือตำถาดปูปลาร้านะคะ เครื่องเคียงแน่น ๆนะคะ บวกกับผักบุ้งชุบแป้งทอด ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าจานใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดน้ำปลาด้วยนะคะ เป็นเมนูที่เราชอบมากๆเลยนะ
เขาลากับคุณแม่นะคะ
ช่วงเวลาที่นี้นะคะ เราต้องทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อกับแม่นะคะ แต่วันนี้พ่อไม่ว่างนะคะพ่อติดงานเนาะเราก็เลยได้มาทานกับคุณแม่2คนนะคะ เมนูที่เราทานตอนนี้ก็คือส้มตำปูปลาร้านะคะ อยากจะบอกว่าแซ่บแล้วก็นัวมากๆ แล้วก็เครื่องเคียงของเขาแน่นมากๆนะคะ อร่อยด้วยเนาะอยากจะบอกว่าเขาไม่หวงเครื่องเลยนะ เยอะมาก ในราคาถาดละ160 บาทอะ แล้วก็ที่สำคัญเราชอบเมนูนี้มากๆนะคะ เป็นผักบุ้งนะคะ ชุบแป้งทอดนะ จริงๆมันจะมีซอสให้ราดนะคะ แต่เราไม่ราดเนาะเราเอามาจิ้มนะคะ เมนูทุกเมนูอยากจะบอกว่าแซ่บมากนะคะ มันก็เผ็ดบ้างเนาะต้องดื่มน้ำนะคะ ไม่งั้นเผ็ดแน่นอน แล้วก็เราชอบผักบุ้งทอดจริงๆนะ รอบหน้าถ้าเราไปเราต้องสั่งอีกนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาอร่อยมากนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆ เมนูนี้นะคะ ใครไม่สั่งนะคะพลาดมากๆเลย นอกจากจะมีเมนูที่เราสั่งแล้วนะคะ มีอีกหลายๆเมนูมากๆเลยนะคะ เข้ามาทานกันได้นะ ที่สำคัญเขามีส่ง Delivery ด้วยนะคะ โอ้ยดีมากๆเลยนะคะสำหรับร้านอาหารใน Hadyai ที่ราคารู้สึกโอเคนะคะ ร้านนี้เลย
เสร็จแล้วอิ่มมาก
เดินออกจากร้านพุงจะแตกเลยนะ อิ่มมาก เย้ก็เสร็จแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าแซ่บมากชอบมากนะคะสำหรับใครที่แวะผ่านเข้ามาทางนี้ก็แวะมาทานร้านนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพราะว่าครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนอย่างไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ กับช่อง Channel Jennie Bambu โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย